สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand วันนี้แอดจะมาแนะนำโปรโมชั่นแพ็กเกจเสริมโทรทุกเครือข่ายได้ไม่อั้น ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของทาง เอ ไอ เอส นะคะ เป็นแพ็กเกจเสริมโทรทุกเครือข่าย ชื่อแพ็กเกจนะคะ เหมาเหมาจะโทร ราคา เก้า บาทต่อ หนึ่ง วัน เราจะได้โทรทุกเครือข่าย ยกเว้นเวลา สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ ก็คือโทรเครือข่ายได้ ยกเว้นเวลา หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มตรงนะคะ โทรครั้งละ หนึ่ง บาทนะคะ และทุกครั้งที่เราโทรนะคะ โทรได้ครั้งละไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ และก็จะเสียค่าโทรครั้งละ หนึ่ง บาท ใช้งานได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่เราสมัครนะคะ และก็ถ้าเกิดเราโทรเกิน โทรนอกช่วงเวลา หรือว่าโทรในช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะ เราจะถูกคิดเงินเพิ่มเป็นนาทีนะคะ นาทีละ เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อนาทีนะคะ ส่วนราคาที่รวมภาษีแล้วนะคะ จะอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบสาม สตางค์นะคะ ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน และก็เป็นการสมัครรายครั้งนะคะ ไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติ และก็ซิมที่สามารถสมัครได้นะคะ จะสมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าเลยนะคะ และก็ทุกซิมต้องเป็นซิมระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ วิธีสมัครนะคะ กดรหัสสมัครได้เลย กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันสองสองสอง ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ หลังจากที่เรากดรหัสสมัครเสร็จนะคะ เราก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน หลังจากระบบทำการสมัครสำเร็จนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ